เจอมันยกเหนื่อยแล้วมันตั้ง
ไอ้ไอ้ผมอยู่ข้างๆไอ้เด้อไอ้
เรียบร้อย
ครับพี่น้องมาที่นี่เฮาสิไปภารกิจตามล่าหาห้างมิมนะครับจากมีหรือบ่มีดอกมันมันเดือนมิถุนาหรอมันมันสิกรกฎาเราแหมจากมันมีหรือบ่มีนะก็สิลองไปหาเบิ่งนะครับ
ป้าบกม่วง
ไปหาเบิ่งว่างมองก้อนนะครับ
แมน
เอาไปลองเบิ่ง
อ่ะเบิ่งอุปกรณ์แต่ละคนนะครับผมมี
ลองเบิ่งลองเบิ่ง อ่า
มีนะครับ นี่ค้อนครับ
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าได้ชอบไป
ห่มครับ ห่ม
เอาไว้หยัง
เอามาไก่คำเตย
โอ้ เบิ่งไฟแล้วสังเกตเบิ่งไฟแล้ว ขนาดไฟ
นี่ไฟนี่รักอยู่นี่
เออกลับมาไหนไง กลับมาไหนไงก็นี่ก็ได้
เอาคู่มือได้ยังนั่นน่ะ อ๋อว่างั้นเด้อ แจ๋วแจ๋วกันมิมตอดเอาเขาไม่ได้เขาไม่ว่ามิมตอดได้ปะไหนลืม
ค่อยเซ็นบรัชกันสวัสดีครับผมหัวหน้าเผ่าไปก่อนนะครับหัวหน้าเผ่า
เอาเตยมีมีอุปกรณ์กันมิมตอด
ไปไปอย่าไปปามเราใจไปไหนไปไปไปยัง ทำไมทำไมอยู่
กูแบม
ทำไมอยู่มาอยู่ ไปน้ำนายนายกไฟ หาห้างมิม ฮะ
ไอ้อยู่นี่
มันไม่ได้น้ำมันนี่เตะ บ่เอาแหว่านเอาบ่ เอาตีเอาเถอะไป อู้ตายตายโอ้หนาบักงูยับ เฮ้ย ไปคือเงินเล่าแถะ จะเบิ้งนี่จาน เบิ้งนี่ ถนนมันปะ นั่นรถเฮามันปะ คือบ่ให้คอยขี่รถมาวันถอดได้เลยนะ เฮ้ยนี่ให้โอ้พลาดอย่างไรรถยังบ่ถอดนะ คอยมีตัวสนามแข่งอยู่ดินี่แม่นี่แม่ ถนนมันนี่แม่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  โอ้ยเนาะ เอา ยังไงยังมา นี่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 
หนึ่งเลย
นี่นี่จานนี่นี่นี่ หางหมดแดงไปเลยนายโยไฟ คำเตยมากินหมดแดง อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาหูไปไว้เดี๋ยวพูดภาษา ไปเลย นี่เรียบร้อยไปเข้า เรามาถึงห่มแล้วเรามาหาหางมดแดงกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาหาอย่างเกาะ หาหางมิมมาหางมดแดงมาได้ ตอนนี้เราก็ถึงที่ ตรงที่แหล่งที่คิดว่าจะมี หางมิมแล้วนะครับเราลองหาเบิ่งก่อนนะครับ มาขายเลย ต้นว่าม่วงไงม่วง อันนี้มะม่วงยังครับนี่
หมกม่วงเขาเสวยม่วงแก้ว
อ๋อ
ม่วงอกล่องบักม่วง สามฤดูหลายพันอยู่
มองหิมพานต์
เออ
บางนี้ไม่มีปลาป่ะครับนี่
ฮะ
สานี่ไม่มีปลาป่ะนี่
มันน้ำมันแห้งมันปลา
<laughs>
ปลาหลายน้ำมันแห้งเลย
ไปเราไปดูกัน ไหนหรือ เราดูรังมิมก่อนมีไหมไปเรื่อยๆก่อนนะครับอ้าวหาเบิ้งสาวๆสอดซ่องหาซอยกัน มันไม่เห็นหางมดแดงหรือ
มดแดงหลายหลายเลยย้ำเวลา
มีมจะอยู่ไสยังมีม
Wow. Nope.
ครูเปม
ครับผม
ครูเปมมาพี่มาพี่เห็นแล้ว
ทำ ทำมดแดงบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว เป้าหมายของเราครับผมเป้าหมายของเราเจอแล้ว
เฮ้ย
มาเจ้าของฟาร์มครับเห็นแล้วครับพบโดยเจ้าของฟาร์ม
ใส่
ที่หนึ่งครับนั่นครับนะครับผม เราเจอแล้วเราเจอแล้ว
ว้าว
เจอแล้วครับหนึ่งเจอแล้วครับหนึ่งครับผม
ครับตอนนี้เราก็ เห็นหางมิมแล้วนะครับแต่ว่าอยู่สูงสูง
สูงหนออะไรกันเนี่ย
มัน มันได้เป็นไผไปบ่ได้ในการเอาหางมิมตอนนี้นะครับ มันได้เป็นไผไปบ่ได้นะครับถ้าว่ามันนายกไฟ
เครื่องมือข่อยบ่พร้อมมาไหนเด้เบิ่งถุงมือมึงมีสามนิ้วหนึ่ง
สมมติสนุกเกิดต้น
ถุงมือสามนิ้วหนึ่งบ่พร้อมมาไหนเด้ สูงแขนแขนหนึ่งตกใจหัวแล้วเด้
มันเป็นเดือนหา
เดี๋ยวเตรียมพร้อมกันเตรียมพร้อมกัน
อ๋อจัดการจัดการ
มันวันนั้นปนันดอกมันหายดอกมิม
ไม่ขึ้นไปเอาเด้สิใส่หมวกจุดไฟเสียได้นี่
ใส่หมวกจุดไฟนะ
แม่นสิใส่หมวกจุดไฟเขาเสียได้นี่
หาเกินว่า
เพื่อ
ก็นี่ไงความปลอดภัยไงความปลอดภัยเดี๋ยว มันจะระเบิดมันจะควันจะเข้าหน้าเอา
โอ้
อันนี้ซ้ำนี่แหละที่เหลือเขาก็เบิ้งเขาครับผม
คือหมูมันสูงลังมันควันได้หลาย
นี่เพื่อนเกี่ยวมาก
แล้วขึ้น
กูขึ้นเยอะแต่กูขึ้นตัดว่าได้วะ
อันพอดีว่าที่ไหนผมไทยเอ็มวีครับเอาแล้วก็ได้ ไม่จะให้
เอาขึ้นไปน้ำเตะ
ไม่จะให้ผมขึ้นแล้วกัน
เอาไปเช็คไปด้วย
ไอ้ละขึ้นแม่นถูกต้องแล้ว
ขึ้นได้อยู่ ได้อยู่นะ
เป็นโน้เนี่ย
แต่ว่ามันยกมันใหญ่ลงมาตั้งหัวเลยเด้
โอเค
เดี๋ยวกลับเอาเสียกัน
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมันดิเบื่อออกเอง
กลับเอาเสียแขนยาวอยู่รถก่อน
บอกมันแต่นี่เบื่อออกเองเจ้ากลับไปก็ดับพอดีไฟน่ะ
บ่เป็นหยังเพื่อคำเตยไป
ไป
ขึ้นไปก่อนเนี่ย
ไปผมนี่ได้มีให้
แม่ปากกูจะมาปัวเดี๋ยวนี้ใส่กำลังใจอยู่ใส่กำลังใจ
สู้ๆแม่เตยเตยสู้ๆแม่เตย
ว้า
เอาไหมเอาไหม
ตัดทิมเลย
นายกสู้ๆเอาไหม
เอาไหม
น้องเตยให้กำลังใจนายกหน่อยเร็วๆ
ไป
นายกสู้ๆค่ะ หนูสิ ถ่ากินค่ะ เพื่อ ทั้งหนึ่ง
เป็นไหน เป็นไหน
สู้ตาย
ไปขึ้นไปพ้นดีได้ไง
เอาดิ ภารกิจนี้กูถอยไปได้เห็นปะ
ขึ้นได้พ้นอ่ะขึ้นได้พ้น
ปาดระดับหัวหน้าป้องกันเด้อว่ะ
เออหัวหน้าป้องกันไหม ฮอดสองคนหมดเลยหัวหน้าป้องกันเนี่ย
ใส่แนวตัดอ่ะใส่แนวตัดอ่ะ
ขึ้นไปก่อนขึ้นไป เอา ดีคนมันกันนั่นแหละ เอาเด้อปากไปอีกโมกันตอนนี้เลยเด้อ ไปอีก
ถือเป้าได้ถือเป้า
ออกแล้วเห็นว่ามันควันถึงแล้วล่ะ
ควันถึงหรือควันหน่อย
ควันไหลอยู่ ตัดเลย
จะบ้านะ
ตัดเลยตัดเลย
สั่นเลยมันก็ตกที่หัวกูต่อ
หัวมีตัดเลย
ใส่มีตัดอยู่ใส่
เร็วๆมันมันอยู่น้ำหวานออกปะ
เออมันนั่นแหละมันเห็นนั่นแล้ว
เอามีดอ่ะ อุ้ยเจ้าย่านอะไรนะซ้ำนี่หนึ่งแม่ย่าหอดมือผมปะ Nope. ย่าหอดมือผมด้วยผมยันหอดมือไอ้ดีแล้ว ปวดอ่ะมัดที่ไม่ไม่ต้อยเลยโอ้ยผู้หายย่านตายคือคือได้เลย
เชื่อตัวเองดีที่สุด
ผมอยู่ข้างไอ้นี่ไอ้ ไอ้ไอ้ผมอยู่ข้างข้างไอ้เลยไอ้ผมอยู่ข้างไอ้นี่แหละเอาเลยสู้ๆ
บ่เป็นหยังหรอกเพื่อคำเตย
อยู่บ้านได้มาวะนะ มาหมดแล้วมาค้ำเตยนะ
เอา เฮาตัดจังซี่มันก็แตกเพิ่งตัวเฮาคือว่าเอาคีมตัดมา
มันเมาแล้ว
ยังมันเมาแล้วเนี่ยน่ะแต่เจ้ายานเจ้าเคี้ยวลงเลย
มันสิ
บ่บ่ตัดเลย
มือหนึ่งฟันแล้วมือหนึ่งมือใดที่จับ
มันนั่นแหละอ่า ภาษาไอ้มันไงง่ายนี่ซื้อง่าย แค่ซื้อ
เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน
เฮ้ยยันมาความมาคือนะ ห้างหน้าผมเฮ็ดเองไงผมเฮ็ดไอ้เบิ้งห้างหน้าน่ะแต่เอาห้างนี้ก่อน <laughs> อุ้ย บ่ตกบ่ตกไอ้ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมามันมาตอดจังไดก็มาตอด คันตอบ อุ้ยน้ำมีไหม
อย่าบอกคำนั้น
ลงมาลงมาคนที่ปัดให้อุ้ยเอาน้ำมีวัวลงมาไหม มาลงมาสิครับมาลงมาลงมา
เป็นแต่ได้กินมา
ขากับว่าสามัคคีกัน
อ๋อมันหลายไปเลยมันคือสิพ่อสามมาขี้กันไอ้
ขากูทัน
ลงมาอีก ลงมาอีก นี่เขาควักดอกแล้วป่ะเนี่ยไปเบิ้งไงไปเบิ้งวิธีการเบิ้งวิธีการนี่
ตายตาย ชีวิตนายกไผถึงมาพระยสัน
นี่เขาจะเคี่ยวของสีเลยนี่
ว้าว ลาด
มันมีหรอ
ได้อย่างมากแล้วปะเนี่ย
โอ้มันห่างมาแล้วนี่
สุดยอดแล้ว
มามามันดิเศร้าวันมันดิเดือดเอาดิ
ขึ้นไปว่าปูมาสิลงว่าปูมานี่แหละ
เฮ้ยมันไม่ดิบอเปิดผู้คนนี้ดิ ไฟห้องไหมครับยังไงนี่ ไฟไหมครับ คำเตยถือกระเป๋าไว้แล้วเนี่ยนะ ไอ้คำเตยประทับใจ
เห็นปะ
อืม เขาต้มน้ำหนาเจ้าอยู่นี่ กินแม่ไม่เคยหรอก กินน้ำหวานน้ำหวาน
น้ำเดือนนี้มีเท่านี้แหละครับผม มีเดือนนี้
บ่บ่ค่อยมีแม่เนาะ
แม่ข้างผีเต็มอยู่ผีผีข้างผีเอเลย
อันนี้ลูกลูก
มันออกแล้วมันออกมาแล้ว
ลูกออกมา
เรียบร้อย
ลูกมันออกมา
เรียบร้อยครับ โหแน่นอน
ลูกมันบ่ต่อดอก
บ่ทันตอบทันตอบ
ลูกมันบ่ต่อดอก
มันตอบ
มิ้นมานะ มิ้น บ่มีน้ำค่ะ มิ้นเดือนหก กินได้ แซ่บบ่ มันบ่มีน้ำไหม เห็นนะ น้ำหวานบ่มีเลย อืม อืมตะลิตูนครับ
เปิดนายกไฟก็สุดยอดว่ามันนี่นะ
ยี่สิบปีแล้วไม่เคยหา
ไม่สวัสดี
ยี่สิบปีแล้วนะครับผมที่ไม่เคยหาของแบบนี้มิมย่อมตายเลยมัน
แต่ว่าดอกงี้ที่ปีดอกตั้งแต่น้อยจนใหญ่มากกับวางสีรถ
คำเดียว
คำเตย
สำหรับมื้อนี้ ภารกิจเฮาก็สำเร็จนะครับได้หั่งหมิมดีแต่ว่า มันบ่มี มันบ่มีน้ำหวาน คือขมวะ เชี่ยกูฮอดตัวนี่
เขียนเนี่ย
โว้ย
เกียร์ก็หอความขมอยู่นี่ความหวานอยู่น้ำ คำเตย
อืมนี่แต่แม่มันเหรออยู่หั่นน่ะตอดเอาจักบาทได้แม่ ครับ ต่อไปนี้เขาได้มีมแล้วนะครับวันนี้เขาจะไปเอาปลาต่อ
ไปเอาปลาต่อ
ปลาบ่ต่อบ่เป็นต่อได้มันเนี่ยเอาปลา
ไปเอาปลาอีกรอบนึง
แม่นไปหมุดเป้าหมายต่อไปคือเราต้องเราต้องได้ปลาจระเม็ดใหญ่
ต้องเอาให้ได้ปลาจระเม็ดใหญ่และปลาข้อ
แม่น
ไปครับผม ต่อ